เกิดภาวะนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะมีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ขาบวมเนี่ยสามารถทำให้ตายได้ถ้าเกิดขาบวมนั้นเนี่ยเป็นขาบวมที่เกิดจากภาวะที่เรียกว่าลิ่มเลือดอุดตัน หรือว่าที่เราเรียกว่า ดี วี ที ย่อมาจาก Deep Vein Thrombosis ก็คือมีภาวะลิ่มเลือดเนี่ยอุดตันบริเวณต้นขาหรือบริเวณหัวเข่า ซึ่งถ้าเกิดลิ่มเลือดนั้นเนี่ยหลุดไปที่ปอดเนี่ยก็จะทำให้เกิดภาวะที่เราเรียกว่าลิ่มเลือดอุดตันที่เส้นเลือดใหญ่บริเวณปอด ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเกิดภาวะนี้ขึ้นมาเนี่ยก็ทำให้คนไข้เนี่ยสามารถที่จะมีอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีขาบวมเนี่ยก็ต้องรีบที่จะมาตรวจเช็ค สาเหตุของอาการขาบวมเนี่ยมีได้หลายสาเหตุด้วยกันนะครับ อย่างเช่นไปเดินทางนะครับ นั่งเครื่องบินนานๆ แล้วขาเนี่ยไม่ได้ขยับนานๆ เราก็ต้องแยกก่อนว่าเป็นบวมข้างเดียว หรือบวมสองข้าง ขาบวมข้างเดียวเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากภาวะลิ่มเลือดอุดตันนะครับ แต่ถ้าเกิดบวมสองข้างเนี่ยก็อาจจะเกิดจากโรคหัวใจ โรคไต โรคตับ โรคพวกนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะการบวมได้ ลองดูเทียบกันสองข้าง ขาอีกข้างนึงอาจจะใหญ่กว่าอีกข้างนึงนะครับ เอานิ้วชี้ของเราเนี่ยกดไปบริเวณหน้าแข้ง กดไปแล้วมันมันยุบแล้วมันไม่กลับมาเนี่ยเราก็จะทราบว่ามันเป็นการบวมกดบุ๋ม การตรวจก็คือจะก็ใช้เครื่องอัลตราซาวด์ ถ้าเกิดเจอภาวะ ดี วี ที เนี่ยเราก็จะเห็นเลยว่ามีลิ่มเลือดค้างอยู่ หลังจากตรวจพบแล้วเนี่ยเราก็จะรีบส่งปรึกษาคุณหมอเฉพาะทาง เพื่อที่จะให้ยาละลายลิ่มเลือด เพราะว่าเป็นภาวะฉุกเฉินที่ต้องรีบรักษา